ไม่รู้ว่าใช่ตัวเองเป็นอะไรดีนะครับระหว่างพี่อัคนีหรือว่าพี่หมัน สวัสดีครับดิว
สวัสดีครับ ตกลงพี่เลือกได้ยังพี่เป็นอะไรดี
ยังสับสนอยู่ว่าจะเป็นพี่หมันหรือว่าจะเป็นอัคนีดี
อ๋อ เป็นสองอย่างตอนเช้าเป็นพี่หมันตอนเย็นพี่อัคนีครับ
หรือว่าจะเป็นคิมที่ตายไปแล้ว
โอ้โห อันนั้นไม่ดีอันนั้นไม่ดีอันนั้นเอาแนววิญญาณหลอนนิดนึง
คิดว่าอันหลังน่าจะเหมาะกว่า
เฮ้ยไม่ไม่นี่เอาพี่นางบินต้าไหม
อันนี้โออยู่นะ
เออโอเคโอเค
เป็นไงสบายดีไหม
สบายดีไหมตอบไม่ได้ว่าสบายดีครับ
ตอบไม่ได้ว่าสบายดี คำตอบก็คือสบายดี
<laughs> ครับผม
ไม่ได้คุยกันตั้งนาน
จิตใจยังสบายดีอยู่
แล้วร่างล่ะ
ร่างยังไม่ค่อยเท่าไหร่ครับพี่
แต่ยังไม่แหลกนะ
เป็นไปตามสภาพอากาศครับ
ฝนตกไหมวันนี้
โอ้ตกทุกวันพี่กรุงเทพไม่ตกทุกวัน
วันนี้บุรีรัมย์ก็ตกตั้งแต่เช้าเลย
เออแล้วที่นั่นเป็นไงครับน้ำท่วมหรือเปล่า
น้ำไม่ท่วมแต่มีน้ำเมื่อเทียบกับช่วงที่ผ่านมาครับผม
อ๋อ
คือเมื่อก่อนมันจะแล้งไงแต่พอ
น่าเป็นห่วงอ่ะ
คือเป็นห่วงจังหวัดอื่นที่ก็ท่วมมากกว่า
ใช่ใช่ทุกวันนี้ผมดูข่าวแล้วผมแบบโอ้โหครั้งนี้มันยิ่งกว่าครั้งที่แล้วอีกนะพี่นะ
แต่ ใช่เขาบอกว่าปีนี้มันหนักหนักสุด
เออ
แม้เป็นนักร้องอย่างมีคุณค่าเลยนะ
<laughs>
<laughs> แสดงถึงความห่วงใยจากใครบางคนขึ้นมาทันที
ใช่วันนี้ผมดูข่าวแล้วผมแบบว่าเอ้ยอยากจะไปช่วยอยากจะไป ทำอะไรบ้างจริง
ไม่น่าสงสารจริงๆ
ๆใช่ครับ
เพราะว่า โอ้โหมันไม่มีการเตรียมตัวครับเดี๋ยวบางคนอยู่ดีๆก็ท่วมแล้วข้าวของที่อยู่ในบ้านก็พังเสียหายหมด
ใช่
ครับผม
บางคนเขาไม่คิดไงว่าแบบว่าจะท่วมมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยอย่างภาคอีสานภาคอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไม่รู้มั้ง
อืมใช่ใช่คือไม่มีใครได้เตรียมตัวครับ
ว่า
นั่นแหละเดี๋ยว
สารสงสารมาเป็นความห่วงใยจากใครบางคนที่ดึกเดอะสตาร์จะมอบให้ได้
อ่ะ <laughs> ขายของตลอด <laughs> เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องเพลงแล้วกันไม่ได้คุยกับดิวนานมากตั้งแต
ครับ
่ลมใต้ปีก
อืม
ตั้งแต่มาที่นี่ไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่า
แอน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 บุรีรัมย์
ถูก ถูกต้องถูกต้อง
แอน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 โอ้ยผมว่าผมไปบุรีรัมย์แล้วผมก็มีคลื่นหนึ่งที่ มีตู้กระจกปะ
มีตู้กระจกอยู่ข้างล่างแต่นี่ดิวต้องขึ้นมาข้างบน
อ๋อ ผมว่าผมจะต้องจำได้ ผมจะต้องจำได้
กำลังนึกอยู่ชัวร์
ใช่ครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเอาเป็นว่าสบายดียังคิดถึงยังจำกันได้ก็โอเคแล้วนะครับผม
ครับผม
ซิงเกิลล่าสุดความห่วงใยจากใครบางคน
ครับผม
เพลงนี้เป็นเพลงประกอบละครด้วย
ใช่แล้ว
เรื่องคนเถื่อน
ถูกต้อง
เขาเลือกนักร้องมาถูกที่สุด
<laughs> <laughs> หมายความว่ายังไงครับ
ไม่เถื่อนแล้วไม่เถื่อนแล้วใส่แล้วน่ารักแล้ว
เออ นะ
ครับผมเพลงนี้เป็นไง
เป็นคนดี
เป็นคนดี
เออคนเถื่อนร้องโดยคนดี
ใช่
เออ
<laughs> เป็นไงครับเพลงนี้มันต่างจากเพลงก่อนๆที่เคยร้องมาไหม
เพลงนี้นะครับเพลงนี้เนี่ย ต่างตรงความหมายที่สื่อนะ
ยังไง
เพลง อย่างเพลงประกอบละครแต่ละเรื่องที่ผมร้องใช่ไหมครับผมอันนี้เอาพูดถึงเพลงประกอบละครก่อนแต่ละเรื่องเนี่ยอย่างเช่นเรื่องแรกคือ
อ่ะฮะ ครับ
ฮีโร่พันรัก
อืม
แรกทั้งใจแค่รักเธอก็ผิดหวัง
อืม
แบบว่า รักไม่ได้แต่ก็จะรักแล้วมันก็ยังเศร้าอยู่
ครับ
แล้วก็เพลงที่สองคือเพลงประกอบละครเรื่องอยากอยู่ตะวันที่ปลายฟ้า
อืม
หัวใจกั้นฟ้าอันนั้นรู้ว่ารักแต่ว่าต้องจา
ครับ อ่า
กไปแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เศร้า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 
ครับ
แต่อันนี้เนี่ยมันรักไม่ได้เหมือนกันนะมันก็ผิดหวังเหมือนกันแต่ว่า ไม่เศร้าไม่เป็นไรเราอยู่ตรงนี้แหละเรายืนตรงนี้แหละเรามอบความห่วงใยให้เธอจากตรงนี้แหละ
อืม
เราไม่ต้องการอะไรตอบแทน
อืม อืมนี่คือเนื้อหาความหมายของเพลง
ความหมายมันจะเปลี่ยนไปนิดนึง
ครับ เรื่องของดนตรีก็รู้สึกเหมือนว่าจะเปลี่ยนเหมือนกันนะ
ใช่ใช่
คือมันเริ่มจากเบาๆมาก่อน
ใช่แล้ว
แล้วค่อยมันหนัก
อันนี้ผมว่ามันเป็นร็อกมากขึ้นสำหรับผมนะ
ๆใช่ใช่ใช่เพราะว่าไม่ค่อยได้ยินดิวร้องเพลงแนวร็อกเลย
ใช่ครับ
อือฮึ
จริงๆแล้วมันจะมีกลิ่นมาตั้งแต่เพลงที่ผ่านๆมาแล้วแหละไม่ว่าจะเป็นแลกทั้งใจหรือว่าหัวใจกั้นฟ้ามันจะมี
อืม
ซาวที่มันเป็นแบบว่าหนักๆของร็อกอยู่ในช่วงเกือบท้ายเพลงหรือว่าจะเป็นการ บิวให้เพลงมันโตขึ้นในท่อนท้ายๆของเพลงอะไรเงี้ยครับผมแต่ว่าเพลงนี้เนี่ยมันจะแตกต่างกันตรงที่มันมาตั้งแต่ฮุกแรกเลย
อืมใช่
ครับผมมันก็จะมีกลองมีอะไรส่งเข้ามาแล้วก็ตุ้ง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 อย่างเงี้ย
อืม <laughs> แล้วร้องยากกว่าเมื่อก่อนไหมล่ะพอมันเป็นร็อกหนักแน่นถึงขนาดนี้
ยากกว่าเมื่อก่อนไหมนะครับผมก็น่าจะเราต้องโฟกัสในการร้อง อีกแบบหนึ่งมากกว่าเราต้องใช้เนื้อเสียงมากขึ้นแล้วก็แต่จริงๆแล้วเราก็ยังร้องสไตล์เดิมอยู่แต่ว่าเราต้องร้องให้มันแข็งแรงขึ้นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่ว่าถ้าเกิดเวลาร้องจริงๆแล้วเราต้องนึกถึงความหมายของมันก่อนมากกว่า
อืมครับผมก็ออกมาตั้งคือมาพร้อมละครเลยมันมีอยู่เพลงเดียวด้วยนะ
ใช่ครับ
เรื่องนี้มี
ผมก็ปลื้มใจตรงนี้แหละครับพี่
ใช่คือปกติเพลงประกอบละคร สองสามเพลงด้วยซ้ำ
มันจะมีเพลงหัวแล้วก็เพลงท้ายใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่แต่เรื่องนี้มีอยู่เพลงเดียวแบบบิวดิวจัดเต็มคนเดียวเลย
อ่า
ได้เช็คกระแสบ้างยัง
ดีใจครับดีใจดีใจและขอบคุณครับที่ผู้ใหญ่ให้โอกาสแล้วก็ผู้ใหญ่ ให้ผมเพลงเดียว ดีมากครับ
<laughs> ไม่ต้องมีคนอื่น
ใช่ครับผมอย่ามายุ่งอย่ามายุ่งกัน
<laughs> มาวุ่นวาย ฉันขอคนเดียวเลย
ใช่
<laughs> เช็คกระแสบ้างยังเขาเป็นไงบ้าง
อะไรนะครับ
กระแสกระแส
กระแสอะไรครับกระแสก็ผมต้องถามพี่อ่ะผม
กระแสของเพลงเนี่ย
ว่าเป็นไงบ้าง
คือถ้าเอาที่บุรีรัมย์นะอันดับหนึ่งหลายสัปดาห์แล้ว
ครับ โอ้จริงเหรอ
แล้วป้าป้าหลายคนก็ฟังเพราะว่าดูละคร
อ๋อ
ก็จะบอกว่าวันนี้เปิดเพลงละครเรื่องคนเถื่อนให้ฟังด้วยนะเปิดคนเถื่อนให้ฟังด้วยนะ
โอ้โห
ก็นอกจากจะเข้าถึงคนฟังเพลงทั่วไปแล้วก็ยังเข้าถึงคนที่ดูละครคือมันโชคดีเหมือนที่พี่บอกไงดิวมันมีอยู่เพลงเดียว
<laughs>
<laughs> แล้วมันเป็น ไม่รู้นะคือใครที่มีความรู้สึกแบบว่า ฉันไม่ต้องได้ก็ได้ฉันคอยแค่ห่วงแค่อะไร
เออ อยู่ในมุมเล็กๆของตัวเองที่มีความสุขไปก็จะส่งความสุขให้คนอื่นไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่เป็นคนไกลๆอย่างนี้
ได้ครับ
คือมันก็สามารถส่งเพลงนี้แทนความรู้สึกได้ ก็เลยทำให้โดนใจหลายคน
อ๋อ
อืม
เป็นอย่างนี้เอง
<laughs> คุยกับบิวทุกครั้งมีอาการหมั่นไส้ทุกครั้งตลอด
อะไรนะครับพี่
เปล่า <laughs> บ่นเบาๆเล่นๆอ่าฮะครับผมกระแสถือว่าโอเคนะแล้วก็เชื่อว่า
เออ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  ครับผม
หลายหลายคลื่นทั่วประเทศก็น่าจะติดชาร์ตอยู่นะครับผม น่าจะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้ว ยอดดาวน์โหลดล่ะได้เช็คไหมอ่ะ
ยอดดาวน์โหลดตอนนี้ รู้สึกผมเข้าไปดูในเว็บ Team Member ใช่ไหมครับผมก็จะอยู่ประมาณอันดับ
อืม
สองหรืออันดับสามอะไรประมาณนี้ครับผมล่าสุดที่เข้าไปดูนะ
อืม โอ้ย
หมายถึงว่า top chart แต่ไม่ได้รวม top download นะ
อืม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 
ครับผม
อันดับสองอันดับสามเก่งแล้ว
โอ้อันนี้ก็เป็นยอดคนฟังในเว็บนะครับ
อืมอืม
ในเว็บ Team Member
อืม อืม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 ครับผมเอาล่ะก็หลายคนคงจะได้ฟังแล้วก็ได้ดูละครเรื่องนี้ด้วย แล้วก็มีคนถามมาว่าแล้วทำไมดิวไม่ลงเล่นละครเรื่องนี้เองด้วยเลย
ใช่แล้วครับ โอ้พี่ ผมรู้สึกว่าละครมันเป็นอะไรที่ ค่อนข้างท้าทายครับ
อืม
และก็ค่อนข้างจะ เป็นศาสตร์ที่ต้องใช้เวลาฝึกฝนกัน กว่าจะพร้อมที่จะเล่นได้จริงๆแล้วก็เล่นได้โอเคจริงๆเนี่ยมันต้องใช้เวลานานมากที่จะเข้าใจมันจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับผมตอนนี้เนี่ย
อืม
ผมยังไม่ค่อยเข้าใจศาสตร์เรื่องการเล่นละครอย่างดีสักเท่าไหร่ ผมก็เลยรู้สึกว่าเออถ้าเกิด
ครับ
เราจะเล่นหรือเราทำอะไรเนี่ยมันเป็นสิ่งที่แปลกแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบว่า เฮ้ยมันสามารถ เขาเรียกว่าอะไรอะมันสามารถแบบว่า ตัดสินได้เลยว่า รอดไม่รอดอะไรเงี้ย
อ่า
ผมก็เลยอยากรอถ้าเกิดจะเล่นจริงๆก็ผมก็ขอละขอให้เล่นได้ก่อนเถอะตอนนี้ยังเล่นไม่ได้ครับ
ตอนนี้ก็คือร้องเพลงไปก่อน
ใช่ครับแต่ก็ยังแบบว่าตั้งใจฝึกนะเผื่อว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะเข้าใจมันแล้วเราก็จะเล่นได้
อืมอ่ะแฟนแฟนเพลงก็รอดูแล้วกันนะครับผมบทบาทที่จะได้เห็นดิวเล่นละครหรือว่าเล่นหนังหรือว่างานอื่นๆนะครับมีคำถามจากคุณผู้ฟังถามมาว่ามีเพลงแนวไหนที่ดิวอยากร้องอีกไหมครับ
ครับ เพลงแนวไหนนะครับผมอยากร้องเพลงบลูหรือไม่ก็เพลงโซลไงครับ
อืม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 
ได้
ยังไม่เคยได้ยินเหมือนกันนะ
ใช่ครับใช่
เออเออน่าสนใจน่าสนใจครับผมฝากความยินดีกับดิวด้วยนะจ๊ะที่ได้รางวัลเยาวชนดีเด่น
อ๋อขอบคุณคร
อันนี้ ดีใจัด้วยเพิ่งได้รับรางวัลมาล่าสุดเลยใช่ไหม
บ ใช่ครับใช่
ครับผมเป็นไงบ้างปลื้มกับรางวัลนี้ไหม
ก็ปลื้มนะเราไม่คิดว่าเราจะได้รับรางวัลนี้
อืม
เรา คือจริงๆแล้วเนี่ยคือเราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปแล้วก็มันจะไป ทำให้ผู้ใหญ่เห็นแล้วก็ให้รางวัลนี้กับเรามาเพราะว่า ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเราไปร้องเพลงหรือว่าเราพูดหรือว่าเราทำกิจกรรมไหนๆที่ทำให้มัน เกิดคุณค่าต่อสังคมแล้วก็มีความสุขต่อจิตใจเนี่ยมันก็ทำให้เรามีความสุขแล้วแค่นั้นเราก็ไม่ได้คิดอะไรตอบแทนว่าเราจะต้องได้รับรางวัลนั้นรางวัลนี้แต่พอได้มาจริงๆมันก็ทำให้เราเหมือนกับตอกย้ำเข้าไปอีกว่าเอ้ย
อืม
จริงๆแล้วเนี่ยเวลาคนเราทำดีเนี่ยเวลาไม่คิดอะไรเนี่ยสิ่งตอบแทนมันก็จะมาเอง
อืม
แล้วมันก็ทำให้เราคิดได้ว่าไม่ต้องคิดอะไรหรอกเวลาทำทำไปเถอะมีความสุขทำไปเถอะ
แต่รางวัลมันก็เหมือนเป็นกำลังใจให้เราที่จะทำดีต่อไปด้วย
ใช่เป็นเครื่องเขาเรียกว่าเป็นเครื่องตอกย้ำเป็นเครื่องเตือนใจมากกว่า
อืม จะมีโอกาสที่จะได้ฟังเพลงที่ดิวแต่งเองร้องเองบ้างหรือเปล่า
ผมกำลังพยายามอย่างยิ่งยวดครับ
ได้หนึ่งท่อนยัง
<laughs> ได้ได้หนึ่งประโยค
<laughs> ได้หนึ่งประโยค
เออ
<laughs> ต้องรอต้องรอนะ
ครับผม
ครับผมเพราะว่าการแต่งเพลงมันก็ถือว่ายากพอสมควร
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า
อ่าฮะ
เรียบเรียงเรียบเรียงความคิดของตัวเอง จาก1 ถึง 10อะไรอย่างเงี้ยเป็นคนที่แบบว่าเรียบเรียงยังไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่
น่าจะจริง
ใช่ เวลาพูดไปแล้วก็จะแบบว่าเอ้ยวกไปวนมาหรือว่าอะไรบ้างอย่างเงี้ยครับผมเพราะว่าการเขียนเพลงเพลงหนึ่งเนี่ยผมคิดว่ามันต้องเป็นคนที่แบบว่า เรียบเรียงแล้วก็รู้จักใช้ถ้อยคำได้ดี
<laughs> อืม อันนี้ถามไปแล้วเรื่องละครเดี๋ยวนะพี่กำลังเช็คคำถามที่คุณผู้ฟังเขาฝากถามมาอยู่ ว่ามีถามมาเยอะมากถามถึงเรื่องอัลบั้มที่สองครับ
ครับผมอัลบั้มที่สองเหรอครับตอนนี้ยังครับผมก็ปล่อยเป็น
เป็นซิงเกิล
ซิงเกิลไปก่อนแล้วกันเพราะว่าตอนนี้เนี่ยการที่เราจะทำอัลบั้มสักอัลบั้มหนึ่งเนี่ยก็ อันนี้ผมพูดถึงว่าในยุคปัจจุบันนี้มันก็ค่อนข้างยากเนาะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ปล่อยเป็นซิงเกิลไปแล้วก็ สร้างความสุขเป็น เป็นเพลงไปดีกว่าอย่างนี้ครับผม
อืม ก็แล้วซิงเกิลต่อไปล่ะ ต่อจาก
ซิงเกิลต่อไปเนี่ยผม ยังไม่ทราบเลยตอนนี้เนี่ย ซิงเกิลนี้มันเพิ่งปล่อยไปด้วยไง ต้องรอกระแสตอบรับจากซิงเกิลนี้ดีๆก่อนแล้วกัน
อืม ครับผมนอกจากเพลงความห่วงใย ถึงใครบางคนเดี๋ยวนะ
จากใครบางคน
ความห่วงใยจากใครบางคน
ครับ
<laughs> มีงานอื่นอีกไหมนอกจากพิธีกร Star Club แล้ว
ก็มีเพลงนี่แหละครับผมแล้วก็มีสองอย่างนี่แหละครับผม
อืมอืมอืม
ก็งานอื่นยังไม่มีครับผมแต่ว่าจะให้มีก็ได้ครับ
<laughs> แล้วทัวร์เยอะไหมครับทุกวันนี้
ก็ประมาณสักอาทิตย์ละครั้งสองครั้งอย่างเงี้ยแหละครับพี่
อืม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 ได้ได้ได้
แล้วเวลาที่เหลือเราก็เอาเวลาตรงนั้นไปพัฒนาตัวเองแล้วก็ พยายามรักษาตัวเองให้หายป่วยเร็วที่สุด
เออมีเขาฝากบอกให้ดูแลสุขภาพด้วยนอนให้เพียงพอ
ครับ
ครับผมแล้วเรื่องเรียนเป็นไงบ้างใกล้จะจบยัง
ขอบคุณครับ ที่ผมเรียนจบแล้ว
เออจบแล้วใช่ไหม
ใช่
เออใช่ดิวแก่แล้ว
โอ้โอ้ขอบคุณครับพี่ ขอบคุณมากครับ
<laughs> ไม่ แสดงว่าวันนั้นพี่ดูผิดวันที่ดิวไปเดินตลาดนัดรถไฟอ่ะ จำได้ปะ
อ๋อ
ที่
สถานีรถไฟอะไรเอ่ย
ตลาดนัดรถไฟที่ตรงเลยอตกไปอ่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อวันนั้น
พี่ พี่คิด
โอ้วันนั้นผมเจอพี่เหรอ
ไม่ได้เจอแต่พี่เจอดิวคือพี่กลับบ้านก่อน
อ๋อ
พี่คิดว่าดิวใส่ชุดนักศึกษา
อ๋อผมใส่เสื้อขาว
เออแล้วกาง
วันนั้นผมใส่เสื้อขาว
ใช่
หลังจากไปงานมา
อืมเราก็คิดว่ายูใส่ชุดนักศึกษายืนซื้อเสื้ออยู่วันนั้นซื้อเสื้อไปด้วย
เออ เออ ใช่ครับ
อืมนั่นแหละกำลังจะทักอยู่เพราะว่ารอให้ดิววนวนมาอีกซอยหนึ่งแต่
แล้วผมวนมาไหมพี่
ไม่เห็นเพราะว่าพี่กลับก่อนด้วยเออคือเพื่อนชวนกลับก่อนก็เลยกลับก่อนก็เลยไม่ได้ปะกัน
อ๋อ อ๋อครับครับ
อืมแต่ยังน่ารักเหมือนเดิม
ขอบคุณครับ
ครับผมเอาล่ะมีอะไรจะฝากถึงคุณผู้ฟังอีก
ก็อยากฝากว่าจริงๆแล้วฝากเรื่องอันนี้ฝากเรื่องการดูแลตัวเองก่อนแล้วกันผมเอาไว้เตือนตัวเองด้วยว่า
ได้
ทุกวันนี้เนี่ย ตอนนี้ฝนตกทุกวันเลยแล้วก็เชื้อโรคมันแพร่ระบาดได้ง่ายมากง่ายมากจริงๆถ้าเกิดเราดูแลรักษาตัวเองไม่ดีเนี่ยมันก็จะเป็นหวัดเช่นนี้แหละครับ
อืมอืม อืม
ก็อยากให้ทุกคนนะดูแลรักษาสุขภาพแล้วก็ที่สำคัญที่สุดเลยรักษาจิตใจให้ดีเพราะว่าถ้าต่อให้ร่างกายป่วยแต่จิตใจไม่ป่วยตามเนี่ยมันก็จะทำให้ชีวิตของเราสดใสและเบิกบานครับผมและนี่คือความห่วงใยจากดิวเดอะสตาร์ครับ
นี่
เย้ เย้เข้าเพลงไงเข้าเพลงได้ไง
<laughs> ความห่วงใยจากดิวเดอะสตาร์ความห่วงใยจากใครบางคนอ่ะฮะ
ก็ ใช่ครับผมฝากเพลงนี้ด้วยแล้วกันครับผมก็อยากฟังซิงเกิลต่อไปหรือว่าอยาก ให้มีเพลงใหม่หรือว่า MV ก็ฝากติดตามซิงเกิลนี้ก่อนแล้วกัน
ได้เลยเดี๋ยวมีโอกาสคงจะได้มาเยี่ยมคุณผู้ฟังที่บุรีรัมย์อีก
ครับผม โอ้อยากไปมากครับพี่
นะ มาทานส้มตำอีก
ได้ครับได้ครับโหนี่ผมมุดโทรศัพท์ไปได้ผมไปแล้วนะพี่
<laughs> แล้ว หายตัวมาเลย
เออพี่
<laughs> ได้เลยได้เลยขอบคุณดิวมากนะครับ
ครับขอบคุณครับ
มีโอกาสคงได้คุยกันอีกครับผม
ครับผมยินดีครับ
ครับผมครับสวัสดีคร
คัรับ
บ แหมยังน่ารักเหมือนเดิมเลยคุยสนุกเหมือนเดิมเลยนะครับความห่วงใยจากใครบางคนความห่วงใยจากดิวเดอะสตาร์ครับ DJ